เออ พยางออกเลย
ใช่แบบ ฟัก หลายชนิดอยู่ครับ รวมแล้วประมาณ30กว่าชนิดครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
อันนี้คือปลูกทุกคนเลยครับ
ครับปลูกทุกคนเลยครับ เนี่ยที่นี่ก็แบ่งกันครับ แบ่งกันเป็นแปลงครับ ช่องเป็นซ่องเป็นซ่องครับที่ใจ แบ่งกัน49รายนี่ครับ แบ่ง หมดไปแล้วชุดนะครับ คนละ ยาว10 เมตร กว้าง3 เมตรครับ
3 เมตร
ครับ
แต่ละคนก็คือรับผิดชอบของใครของมัน
ครับรับผิดชอบของใครของมันนะครับ
ปลูก เอามูลสัตว์นะครับ ปลูกกันกี่อย่างมาใส่
หลายอย่างอยู่ครับ หลาย กว่าชนิดอยู่ครับประมาณ30กว่าชนิดครับที่รวมปลูกกันเลยครับ
และส่วนใหญ่นี่คือปลูกจะได้ครับปลูกขายหรือว่าปลูกไว้กินเอง
ปลูกไว้กินเองครับ ลาเสร็จจากขอกวัวขอกควายก็มาอยู่กับสวนครัวครับเนี่ยแบบปลอดสารพิษกันครับ อยากกินก็เอาไปขายครับ
แม่นี่เก็บผัก
นี่แหละครับนี่วิธีการเก็บผักครับ
อันนี้แม่เก็บอย่างนี้ผักชีแหละ
ผักชีเจ้า ผักกาดดอก
ครับดีครับดีครับ ดีที่ว่าโครงการที่ เจริญเนี่ยครับมันมาแนะนำ ปลูกสวนครัวเนี่ยครับ
นี่ บ้านพี่เป็นอันเอามักแกงเอามักจอ
ได้กูยาง
ได้กูยางนะ <laughs> สุดยอด
เขาแกงล่วงเอาแล้วเขามาพอควายให้เอา
เนาะ
สมมุติว่าเขาแกงเสร็จชิ้น
<laughs> ผมกล้าล้มควายต่อเขาเนาะ
ดูควายเขาเลยกินที่หาควายแม่แกงแล้วเขาฟัง
เจ้าของควายนี่กินควายมันลงเลยเนาะเออ แกงผักกาดล่วงเอาเนาะเหมาะกับ
แกงไข่กะลำ
ใส่ไข่กับเหมาะครับ ครับ ฮะ อยากขึ้นทายควายหน่อยอี
ได้ครับ
อันเนาะ
หลับไปแล้ว
ไม่เป็นอย่างทายได้เนาะ พี่หนูยกมือบายบายหน่อยบายหน่อย
บ๊ายบาย
เออเดี๋ยวหาว่าได้ทายเหมาะ นี่ฮะ ตั้งบ้านงัวบ้านควายนี่ผมก็มาอู้มาแอวมันอยู่ครับรู้จักกันหลายคนแล้วครับพ่องก็จำจื้อได้พ่องก็จำจื้อไม่ได้แต่จำหน้ากันได้หมดนะครับ นี่ ครับ
ลกหญ้านี่ไก่น่ะ
เดินไก่มันได้อะลกอย่างตัวกะอันกะ
เก่งน้อยหวันนี่เนาะ
ลกหญ้าด้วยกัน
เดี๋ยวกัน
ก็
แล้วกับแป้งของปอไหนวะ
ปุ่นน่ะที่ก็บวกปุ่นน้อยไปเลย
ไปปอปลาไปเหรอ
ติ่งงามๆมันก็
ครับผม
นั่นแหละสุดยอด
เชื่อกันยังไงอ่ะ
เป็นว่าตัวแต้มันอยู่นี่ลูกเมื่อกี้ปลาไปพอแปลงพักเป็นงามแต้สุดยอดครับ
แป้งตัวอย่างกะ
ไปตัวอย่าง
แต่ยางเลยนะนี่
นี่ครูไอ้ไปปานให้น้องเด้อ
<laughs>
ชื่อพระเพียมดิ ที่เกี่ยวเพียมดิ เดียวกัน
เชื่อยัง
เดียว
ต้องพยายามลบมุมกล้องไล่หน่อยนะครับเอา โทษครับขอบคุณครับ ต้องเดินระวังนะครับ
ได้ผลข่าว
ว่าครับ
เดี๋ยวยำจานนะ
มันก็งามอยู่นะครับพออย่างนี้นะครับ
นี่ดีกัน
ครับ
เอาปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษครับ
คุณภาพดี
คุณภาพดีครับ
คือเรามีปุ๋ยอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นหมู่บ้านควายเนาะมีขี้งัวขี้ควาย แล้วก็เอามาใส่ แต่ก่อนนี่ดินก็ใจดีเนาะ
ครับ ดินบัดนี้ครับเดี๋ยวนี้มีปุ๋ยคอกเข้าใส่ก็เป็นดินดีดินงามขึ้นมาครับ
เรามีเวลาจำกัดนะฮะ คิดว่าน่าจะมีเวลาโอ้โห <laughs> เบื้องหลังครับ ต้องบริหารเวลา นะฮะ การเก็บผักตบนะฮะ เจ้าบ้านสันสลีนะฮะ อู้ง่ายๆเจ้าไม่ใจนี่น้อยคนครับถ้าเจอน้ำลึกนี่จะค่อนข้างจะอันตรายครับเคยหากินกับน้ำตื้นมานะ เพราะฉะนั้นเจอน้ำลึกนี่จะแยงๆกันสักหน่อย แต่กำใจปัญหาสำหรับการเอาผักตบขึ้นมานะมีตะขอกล้องมาเรียบร้อยนะ สำหรับ วัตถุดิบในการทำปุ๋ยหมักไม่ กลับ กรองนะฮะปุ๋ยหมักไม่กลับกอง
อันนี้คืองานนี่ของการ
ขั้นตอนการ มัก สำหรับปุ๋ยมักกล่องนั่นก็ใจเวลาบ่กี่วันเองนะครับ เพราะว่านี่ฮะ กล่องนี่ วันที่2ที่เรามา ติดตามดูก็มี การทำปุ๋ยกล่องนี้ไว้นะฮะ การนี้ก็เป็นกล่องใหม่ จุดนี้เป็นให้เราเวลาเขากี่นาทีนะครับ15 นาทีอ๋อนี่15 นาทีนะฮะ สัญญาณนี่เป็นส่งไปถึงทั่วโลกเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเขาอำเภอแม่ใจเขานี่ดังนะครับนี่ <laughs> อำเภอน้ำร่องนะฮะเป็นพื้นที่ประสบความสำเร็จ กระทรวงมหาดไทยเป็น มีโครงการอำเภอน้ำร่องนี่ก็ เป็นอำเภอตัวอย่าง กับหลายๆจังหวัดได้ ฮู้ได้หันนะพื้นที่ของ บ้านควายสันสลีนี่ก็เป็นหนึ่งในหนึ่งพื้นที่ที่ทางอำเภอแม่ใจได้คัดเลือกขึ้นมาเป็นพื้นที่ตัวอย่างตัวนะครับ พอหลวงสงกรานต์นี่ครับโอ้โห คุณนำชุมชนเลย เดี๋ยวผมต้องลบก่อน <laughs>
กำเดียวเด้อกำเดียวเด้อ เดี๋ยวตัดเลยเด้อ นี่กำเดียวเด้อ
และนี่ก็เป็น <coughs> แปลงหญ้าครับ มีทางปศุสัตว์อำเภอแม่ใจก็ มีการทำแปลง ตัวอย่างในการ ปลูกหญ้าไว้สำหรับเป็นอาหารของงัวควาย ที่จะเลี้ยงกันนะฮะ
หรือว่าที่เรียกกันโดยทั่วไปนี่ก็จะเป็น หญ้าหวานอิสราเอลนะฮะตรงนี้นะครับหญ้าหวานอิสราเอล ด้านหลังที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น หญ้าลูซี่นะครับ ครับด้านโน้น ใบเล็กๆนะฮะเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ ตัวนี้คุณค่าทางอาหารสูงนะครับโปรตีนสูงนะฮะ ส่วนด้านท้ายโน้นก็จะเป็นพืชตระกูลถั่วนะฮะจะเป็นถั่วฮามาต้านะครับ แต่ตรงนี้เราจะปลูกเพื่อที่จะให้ เกษตรกรที่เขามาศึกษาเรียนรู้เนี่ยได้เห็นว่าหน้าตาของหญ้าแต่ละพันธุ์แต่ละชนิดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
เวลาคนมาเขาก็จะได้มารู้เนาะแล้วก็ส่วนของสมาชิกที่เราทำอยู่ตรงนี้ก็จะได้มา
ใช่ครับ
ดูด้วยว่าไอตัวหญ้าที่เราหญ้าที่เป็นที่นิยมของสัตว์เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ทุกชนิดที่เรามาปลูกแล้วก็เอามาเป็นแปลงสาธิตเนี่ยเป็น หญ้า ยอดนิยมของเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ
ครับ
แล้วก็หญ้าพวกนี้นะฮะเป็นหญ้าที่มีคุณค่าทางอาหารโดยเฉพาะโปรตีนนะฮะสูงนะครับ
ครับ
เหมาะสำหรับเอามาเลี้ยงสัตว์ครับ
ครับ ครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ เราได้พาผู้ชมนะครับ มาชมหมู่บ้านควายนะครับก็เป็นหนึ่งใน ตัวอย่างความสำเร็จนะครับของพื้นที่อำเภอแม่ใจของเรานะครับซึ่งเป็นความร่วมมือนะครับของทุกภาคส่วนนะครับ ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับทั้ง7ภาคีนะครับได้ร่วมกันขับเคลื่อนนะครับกิจกรรม ของภายใต้ โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับโครงการรวมพลังแผ่นดินแม่ใจรักดินนะครับ เพื่อที่จะให้ชาวแม่ใจนะครับได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับและก็มีความสุขนะครับอย่างที่ท่านนายอำเภอแม่ใจนะครับท่านพีรัตน์จันทิมานะครับท่านได้นำนะครับ เป็นสโลแกนนะครับให้พวกเราทุกคนได้รู้ร่วมกันก็คือ รักแม่ใจสร้างแม่ใจ นะครับ ไปด้วยกันอย่างยั่งยืนนะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ วิถีชีวิตของบ้านควายนะครับพวกเราทุกคนนะครับก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
โอเค สัญญาณ
โอเคตัดไปที่โรงเรียนแล้วครับ
โอเคสัญญาณตัดไปที่โรงเรียนบ้านป่าแฝกแล้วนะฮะ นี่ฮะโอ้โห ดาราเขานี่ สุดยอดนะ <laughs>
ถ่ายรูปร่วมกันหน่อยบอ
นี่ มีการใจ stand-in เลยเล่นจริงเจ็บจริงเนาะ <laughs> ของแต้ของแต้ นี่ฮะ
เอาไหมก็ถ่ายไปก่อนครับปุ๋ยนี่ปะ
ลงไปข้างล่างเลยจ้ะ
ใช่จ้ะกล่องปุ๋ยครับ
โอเคอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งนะครับ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ present ใน Facebook นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ครับ